สวัสดีเพื่อนๆครับในชาว YouTube อันนี้ผมจะมาสอนเกมกันนะครับ กด คลิกขวา คลิกขวานะครับ กดเลงหรือว่าเลงนะครับ กดยิงนะครับ กด ยิงแล้วกด C นะครับ กดยิงเสร็จแล้วกด C เร็วๆนะครับแบบนี้ นี้มันจะไปยืนตรงครับไม่ใช่นั่งนะครับ ถ้านั่งเราทำผิดนะครับ นะครับ หรือไม่ก็กด ถ้าเราถนัดแบบไหนเรากดตัว D ตัว A ตัว S หรือตัวเดิมก็ได้ครับ ตัวมันอยู่อ่ะ ผมชอบใช้ตัว A มากกว่าตัวซ้ายอ่ะแถบซ้ายนะครับ เนี่ยครับ เราต้องกดเร็วๆนะครับยิงเสร็จใช่ครับรีบกดอีกครั้งนะครับกดไปเรื่อยๆอ่ะ คลิกขวาแล้วยิงแล้วก็เสียบ อันนี้นะครับ อ้าวขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ